น้องเซียนทศกรบุญเพ็ญนักเตะไทยที่เกิดและเติบโตในประเทศอังกฤษเดินทางมาแสวงหาพัฒนาการด้านฟุตบอลและทำความรู้จักกับวงการฟุตบอลไทยให้มากขึ้น ระหว่างวันที่ สามถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณพ่อคงกฤษจึงพาลูกชายน้องเซียนทศกรเดินทางกลับมาเมืองไทยทันทีที่มีโอกาสน้องเซียนเริ่มต้นการ on tour เมืองไทยด้วยการเล่นให้กับทีม โอ เอส Academy ในการแข่งขันฟุตบอล Academy League ที่โรงเรียนนานาชาติสยาม น้องเซียนได้รับความสนใจจากผู้ปกครองของเด็กไทยที่รู้ข่าวนี้ล่วงหน้าพอสมควรหนูน้อยวัย สิบสอง ขวบเล่นฟุตบอลกับเพื่อนใหม่ๆคนไทยอย่างสนุกก่อนจะจบเกมด้วยลีลาและชั้นเชิงที่ไม่ธรรมดา น้องเซียนพอใจกับการได้เล่นในเมืองไทยท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุและมีเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆเช่นเดียวกับคุณพ่อคงกฤษที่พอใจกับประสบการณ์ลูกหนังในเมืองไทยของลูกชายเช่นเดียวกัน
เรื่องทักษะก็ไม่ไม่ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับ แต่ความมุ่งมั่นเนี่ยทางน้องเซียนเนี่ยเขาค่อนค่อนข้างจะมุ่งมั่นในเต็มที่ เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาฝึกมาฝึกเพื่อไปเป็นอาชีพนะฮะจะแตกต่างกับเด็กไทยของเรา เด็กไทยของเรานะบางทีในความมุ่งมั่นมันยังขาดไปนิดหนึ่งนะครับ
คิดว่าเล่นดีแต่อืม ร้อนเกินไปหายใจไม่ออกครับ
แล้วคิดว่าเล่นกับเด็กไทยเนี่ยสู้เด็กไทยได้ไหมเด็กคนอื่น
สู้ได้ สู้ strength ของเขาได้ แล้วก็ เทคนิค สู้ได้
แล้วเด็กไทยเนี่ยถ้าเราถ้าเราไปเทียบกับเด็กฝรั่งพวกเพื่อนๆร่วมทีม ไอ เอฟ เอ เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ไอ เอฟ เอ จะจะดีกว่าเพราะว่า มี strength มากกว่าเขา
แข็งแรงกว่าใช่ไหม
ครับแข็งแรงกว่า แล้วก็ สอนเหมือนกันที่เซียนเห็นเขาเล่นเหมือน ไอ เอฟ เอ เลยครับ
อืม
แต่ strength กับ เขายิง เยอะกว่า
อืม
เอ่อ ไอ เอฟ เอ เพราะว่า เซียนเห็นเขา ยิง outside of the box
อืม
outside of the penalty area แต่ ไอ เอฟ เอ สอน ส่งบอลเยอะกว่านี้ครับ
หลังจากนั้นนี้แล้วน้องเซียนยังมีคิวประลองแข่งกับทีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีที่มีนักเตะทีมชาติไทยอายุ สิบสอง ปีอยู่หลายคนในวันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ ความมุ่งมั่นคาดหวังในการเดินทางมาเมืองไทยครั้งนี้ของครอบครัวบุญเพ็ญ ไม่ได้อยู่ที่การติดทีมชาติเพียงอย่างเดียวเพียงแค่ลูกชายของพวกเขาสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆและซึมซับความเป็นไทยได้ก็เป็นเรื่องที่น่าพอใจไม่น้อยแล้ว